วิถีชีวิตที่สามารถทำให้เราเห็นภาพการอยู่กันอย่างกลมกลืนของคนต่างศาสนาก็คือภาพการจับจ่ายใช้สอยอุดหนุนซึ่งกันและกันที่นี่มีตลาดแห่งเดียวจับจ่ายทุกศาสนาไม่มีแบ่งแยกทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้บรรยากาศในเช้าวันนี้ที่อุณหภูมิ สิบแปด องศาดูอบอุ่นทีเดียวครับนอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังมีสภากาแฟหรือร้านกาแฟยามเช้าของบังรอฮับชาวมุสลิมที่แต่เดิมนั้นบังรอฮับไม่ใช่คนที่บ้านยางแต่เป็นชาวนครศรีธรรมราชเข้ามาอาศัยมีครอบครัวอยู่ที่นี่มา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยถึงวิถีชีวิตเรื่องราวของตลาดที่เป็นจุดศูนย์กลางของชาวบ้านยางที่ร้านกาแฟของบังรอฮาบกันครับ เมื่อก่อนก็จะมีหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
ใช่
มีหนังสือพิมพ์
คือจริงๆตลาดเนี่ยอันนี้คือตลาดปัจจุบันเมื่อก่อน
ตลาดปัจจุบันเป็นตลาดสด
เมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยตลาดนี้คืออยู่ตามถนน อ่าหลายหลายสิบปีก่อนนะ
อ่า
อยู่ตามท้องถนนเลยแบกกระดินเลย
เออ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับได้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 เขาเรียกว่าได้วิว
เออ แต่อยู่ในพิกัดนี้ตรงบริเวณนี้
ที่ทางขึ้นไปโรงงานครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย
สองฝั่ง ไม่ใช่ครับเพิ่งจะย้ายมาเอง
อ๋อ อ๋อเพิ่งจะย้ายมาสักกี่ปีฮะ
<laughs> ครับ ก็น่าจะประมาณสักสิบกว่าปียี่สิบปีประมาณเนี้ยครับก่อนหน้านี้คืออยู่ที่ถนน
อ๋อเป็นแบบแบกกระดินเลย
ใช่ครับ
หลังจากชาวบ้านยางได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วได้มีอาชีพเกษตรกรรมทำมาหากินเรื่อยมาจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชาวบ้านยางก็ต้องประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่ บ้านเรือนพืชผักการเกษตรก็ถูกน้ำป่าพัดพังราบได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากหลังจากที่น้ำลดแล้วผู้ใหญ่กิติพงษ์และชาวบ้านก็มีแนวความคิดที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชนโดยดึงเอาจุดเด่นของที่นี่ออกมาทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาความโดดเด่นทางด้านพหุวัฒนธรรมออกมาสร้างจุดสนใจให้กับนักท่องเที่ยวและนอกจากนั้นแล้วยังนำเอาเรื่องราวของอาหารยูนนานออกมาเป็นจุดขายของที่นี่อีกด้วยครับ อ่าคือผู้คนเนี่ยเวลามาที่มาที่ฝางมาที่เชียงใหม่เนี่ยก็คือดอยอ่างขางเนี่ยจะดึงมาเพราะดอยอ่างขางนี่ดังมากนะมีชื่อเสียงมาก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปขึ้นไปข้างบนเลยไปเที่ยวที่นู่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะแล้วแล้วผู้ใหญ่มีมีกลยุทธ์ยังไงในการเอ่อหาอะไรจากการท่องเที่ยวนี้
ก็ก็ก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสก็คือหลังจากน้ำท่วมนะฮะ
อืมหลังจากน้ำท่วม
อ่าใช่ก็มี <coughs> หน่วยงานเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาก็ถามว่าจากนี้ไปเราจะทำอะไรต่อ ก็บอกว่าเอ๊ะผมที่อยากจะทำคือเราอยากจะชูวัฒนธรรมของเรา
อืม
ความเป็นอ่าอะไรของเราเอกลักษณ์เอยอัตลักษณ์ของเรา มันทุกที่ก็คงจะมีแหละนะแต่ว่าเราอยากจะชูของเราไงเขาบอกได้ไหม ก็ลองมาประชุมกับชาวบ้านดูชาวบ้านก็เห็นด้วย
อืม
ก็เริ่มกระบวนการจากตรงนั้นเลยเพราะมีความหลากหลาย
อืม อืม
เขาก็จะเอาข้อมูลจากของเราเนี่ยไปไปดูก่อน ก็จะมี พี่น้องจาก หลาย หลายชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่
อ่า
มีความหลากหลายในเรื่องของศาสนา
การแต่งกาย
ใช่
การแต่งกาย
แล้วก็เรื่องของภาษาที่ใช้
เออ
วิถีชีวิตอะไรต่างๆครับ ก็เป็นพหุวัฒนธรรมในพื้นที่เขาเอ้ยใช่เลยก็เริ่มกระบวนการจากตรงนั้นอ่าครับผม
บอกก่อนเลยนะครับว่ากว่าที่ชาวบ้านยางจะมามีอาชีพทั้งด้านการท่องเที่ยวและเกษตรกรรมนั้นในอดีตชาวบ้านยางได้ทำอาชีพปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยทำสิ่งผิดกฎหมายมาก่อนจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จมาพระราชทานความรู้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้านยางแห่งนี้ทำให้ชาวบ้านที่นี่สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน สำหรับที่บางรอฮาบเจ้าของร้านกาแฟแห่งนี้ถือว่าเป็นคนดังของที่นี่ทีเดียวครับเพราะไม่ว่าจะรายการไหนจะมาถ่ายทำเรื่องราวของชาวบ้านยางก็ต้องมาหาบางรอฮาบทุกรายการและบางรอฮาบคนนี้ยังได้มีโอกาสทำอาหารถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถึงสองครั้งด้วยกันซึ่งบางรอฮาบมีหลักฐานมายืนยันความทรงจำให้เราดูด้วยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเพราะว่าเราเอ่ยถึงหลายครั้งสำหรับเรื่องของโรงงานหลวง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะไปดูในรายละเอียดที่มาที่ไปและไปเห็นสภาพด้านในว่าที่นั่นเนี่ยได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับชุมชนชาวบ้านยางอย่างไรบ้างนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวหมดจากตรงนี้ก่อนถ่ายรูปนี่ก่อนนะ ตอนนี้ผู้ใหญ่นะครับก็จะพาเรามารู้จักกับหัวใจของที่นี่เลยก็ว่าได้นะฮะของชุมชนบ้านยางนะฮะ
ครับ ที่นี่เลยครับผม ครับ
นี่เรามาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเป็นโรงงานหลวงใช่ไหม
โรง โรงงานหลวงครับผม
โรงงานหลวงนะฮะ
ครับผมเชิญครับ
ดอยคำนะฮะเอาละสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณปนพนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่คุณปนพจะพาเรานำชมในรายละเอียดนะครับตั้งแต่ต้นจน
ชม ในพิพิธภัณฑ์ครับผม
ครับ
กระทั่งได้ใจความสมบูรณ์ว่าที่ชุมชนชาวบ้านยางเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงนะเราเริ่มที่ไหนดีฮะ
ได้ครับ อ่าเริ่มเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับผม
เชิญฮะ
ก็สำหรับตรงนี้นะครับนี่เป็นอ่าสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางที่นี่นะครับ โดยที่มีความหมายอยู่ก็คือว่าอ่าตรงกลางนะครับเป็นเลขหนึ่งไทย
เลขหนึ่งไทย
อ่าเลขหนึ่งไทย ตรงหัวเลขหนึ่งจะเป็นหัวน็อตคล้ายๆกับอ่า ชิ้นส่วนของเครื่องจักรก็คือเป็น เลขหนึ่งตัวนี้ก็คือสื่อถึงความเป็นโรงงานหลวงที่หนึ่งที่นี่
อ่า
นั่นเองครับผมส่วนวงกลมที่ล้อมรอบเลขหนึ่งเนี่ยสื่อถึงความกลมเกลียวในพื้นที่นะครับด้วยความที่ที่นี่เนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ศาสนารวมถึงพิพิธภัณฑ์กับโรงงานของเราก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่อยู่ร่วมกับชุมชนที่นี่วงกลมตัวนี้ก็เลยสื่อถึงความกลมเกลียวในพื้นที่ใช่อยู่ร่วมกันช่วยกันพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือสีทองครับผมก็เป็นสีทองคำเปรียบพระองค์ท่านนะครับรัชเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ท่านทรงมีคุณค่าดุจดังทองคำนั่นเอง
กลมเกลียวกันเออ
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ครบถ้วน
<laughs> ความหมายของสัญลักษณ์ของ
พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางนะฮะ
ฝางครับผม
มีที่สองที่สามด้วยใช่ไหมฮะ
มีที่เดียวครับผม
เออ
อ่าณตอนนี้มีที่เดียวหมายถึงว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ
พิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่
พิพิธภัณฑ์มีเฉพาะแค่ที่นี่ที่เดียวครับผม
อ๋อ ไม่แต่ที่สองที่สามมีไหม
อ่าถ้าเป็นที่สองที่สามเป็นโรงงานครับ
นั่นคือตัวโรงงานครับ
อ๋อเป็นโรงงานอ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโรงงานก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เออ
ใช่ครับผมฝั่งตรงข้ามอันนี้เป็นโรงงานหลวงแห่งแรกที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้สร้างขึ้นมาครับที่นี่ครับ
อืมแห่งแรกของที่นี่
ที่ของประเทศไทยเลยครับ
ของประเทศไทยครับ
ของประเทศไทยเลยโอ้โห
ครับผม
โอ้โห โรงงานหลวงนะฮะคือไม่ใช้คำว่าโครงการหลวงเพราะเรามีโครงการหลวงอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ใช่
ครับ
ใช่โรงงานหลวงเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวข้างในเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้รู้ที่มาที่ไปเนาะครับ
ครับผม
อ่า
ว่าโครงการ
อ่า
เข้าใจ
หลวงกับโรงงานหลวงมันเป็นยังไง
ครับผม
อ่
ครับผม
ครับ
าเชิญครับ
ครับ ครับเรียนเชิญครับผม
เดี๋ยวเชิญเชิญข้างในเลยครับข้างในนี้เลยครับครับผม <laughs>
อ๋อตรงนี้เลยนะฮะ อ๋อ ที่โรงงานหลวงแห่งนี้ก็จะมีคุณประนตคอยอธิบายข้อมูลภายในพิพิธภัณฑ์พาเราเริ่มต้นให้ดูวิดีโอตั้งแต่ให้เห็นปัญหาของพื้นที่แห่งนี้ที่มีการปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จมายังพื้นที่แห่งนี้และได้พระราชทานความรู้ในด้านเกษตรกรรมและสิ่งต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานีอนามัยพระราชทานโรงไฟฟ้าพลังน้ำศูนย์เด็กเล็กที่พระองค์ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลและรอบด้านเพราะเมื่อพ่อแม่ต้องออกไปทำงานแล้วก็สามารถนำเอาเด็กๆมาฝากเลี้ยงไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อที่พ่อแม่จะได้ทำงานอย่างสะดวกสบายที่โรงงานหลวงแห่งนี้ถือเป็นหัวใจของการพัฒนาไม่ใช่เฉพาะที่บ้านยางแห่งนี้เท่านั้นนะครับแต่ยังครอบคลุมไปถึงชาวบ้านทุกๆชาติพันธุ์ทุกเผ่าในอำเภอฝางอีกด้วย และที่โรงงานหลวงแห่งนี้ไม่ใช่มีหน้าที่แค่เพียงแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านเท่านั้นแต่ที่นี่ยังมีการวิจัยพัฒนาสายพันธุ์พืชต่างๆที่จะให้ชาวบ้านนำไปปลูกเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาดสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวของชุมชนรอบๆบริเวณนี้ได้อย่างน่าสนใจและต้องเชิญชวนท่านผู้ชมมาชมพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงแห่งนี้ให้ได้เพราะคุณจะได้รู้ว่าคุณโชคดีเพียงใดที่ได้เกิดมาอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย และก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือเรื่องวัฒนธรรมด้านอาหารเราจะเริ่มกันที่บะหมี่ที่ต้องบอกเลยว่ารับประทานแค่เส้นก็อร่อยแล้วบะหมี่ยูนนานเจหัวครับ สำหรับร้านเจ๊หัวที่เราจะได้ไปชิมกันวันนี้ก็จะมีเมนูบะหมี่ยูนานข้าวซอยยูนานขาหมูยูนานหมูน้ำค้างเนื้อน้ำค้างไส้อั่วยูนานถ้าคุณผู้ชมมาเดินที่นี่ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้แงนขึ้นไปตามบ้านก็จะเห็นชาวบ้านแขวนเนื้อแขวนหมูว่าอยู่บนโครงไม้สูงๆเยอะแยะไปหมดครับ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจัดเต็มไปเลยนะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือร้านบะหมี่เจ๊หัวอยู่ติดกับร้านข้าวซอยมุสลิมทำให้เราได้เห็นภาพความเป็นพหุวัฒนธรรมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ อ่ามาฮะผู้ใหญ่
ครับผม
แนะนำร้านต่อไปของเราคือที่ไหนฮะ
อันนี้คือร้านบะหมี่เจ๊หัวครับ
ร้านบะหมี่เจ๊หัว
เจ๊หัวครับผม
โอ้
เชิญครับ
นี่อ๋อนี่บะหมี่เส้นสด
นี่ครับ ใช่ครับ
บะหมี่เส้นสดบะหมี่เส้นสดยูนาน ทานแล้วจะได้อยู่นานๆโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือขึ้นชื่อนี่คือเจ๊หัวฮะ
<laughs> ใช่ครับเจ๊หัวครับครับเจ้าของร้าน
โอ้โห ขึ้นชื่อคือบะหมี่เลย
ใช่ครับ
นี่
นี่ฮะพร้อมเสิร์ฟครับ
โอ้เชิญครับ
ครับเชิญครับ
ผู้ใหญ่นั่งเลยอ่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่แนะนำว่ามีอะไรบ้างร้านนี้ ร้านบะหมี่เจ๊หัวเนี่ยอยู่ตรงเชิงสะพานตรงนี้นะ
เชิงสะพานครับผม
เชิงสะพานตรงนี้ก็เป็นตลาดนะตอนเช้าที่เราเดินเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อแล้วก็มีลำธารเล็กๆ
ใช่ครับไม่ก็ก็ไม่เล็กนะ
ตรงนี้เลย ไม่เล็กนะเออ
<laughs> ครับผมถ้าช่วงฤดูฝนก็เยอะ
ลำธารนี่แบบใสเย็นตลอดเลยนะฮะ
ครับตลอดปี
แล้วก็ผู้ใหญ่บอกว่าน้ำไม่เคยแห้งฮะ
ไม่เคยแห้งครับ
หน้าแล้งอ่ะอย่างมีนาเมษา
ไหลตลอดครับ
โอ้
ไหลตลอดครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
นี่ฮะบะหมี่แห้งยูนาน
บะหมี่แห้งยูนานนี่คือเนื้ออะไรหมูเหรอ
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมู
ครับผม
นี่อ่าเชิญครับ
อ่ามาอีกแล้วครับ
ผมช่วย
มีข้าวขาหมู
รสขาหมู
ข้าวขาหมู
ครับ
อ่า
โอ้
สวัสดีครับนี่เจ๊หัวเหรอฮะเจ๊หัวยืนยืนถ่ายรูปหน่อยนี่
เจ๊หัว
โอ้โหนี่ขายมากี่ปีแล้ว
<laughs>
จะมายี่สิบหกปีแล้วค่ะ
ยี่สิบหกปีพูดไทยได้เนี่ยใครบอกพูดไทยไม่ได้เนาะ
ไม่ใช่
เจเขาพูดไทยได้แต่อาจจะไม่ไม่เยอะเพราะเจเขาแบบคนทำมาหากินนะฮะยี่สิบหกปีโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
แรกเริ่มเลยเมนูเนี่ยคืออะไรเมนูแรกเลย
เมนูแรกก็บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
นี่เลยครับ
บะหมี่แห้งเมนูแรกเลย
นี่ฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้วต่อมาต่อมาก็ค่อยๆเพิ่ม
จ้ะ
จากบะหมี่แห้งแล้วเป็นอะไร
มีน้ำ
อามีนะ
อันนี้มี
นี่นะ
อันนี้อันนี้
ก็มีน้ำพี่ตะจัวค่ะ
อ๋อ
อันนี้
มีน้ำอันนี้ข้าว
นี่เป็นข้าวซอยนี่ข้าว
ข้าวซอย
ใส่ไก่
ซอยข้าวซอยไก่
ข้าวใส่ไก่ค่ะเพิ่งข้าวใส่ไก่มา
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวขาหมู
ค่ะ
และนี่อะไรฮะ
อันนี้หมูแห้งค่ะหมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้างโอ้โห
หมูน้ำค้างครับผม
ปกติร้านเนี่ยเปิดทุกวันอะไร
แต่ทุกวันทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน
เปิดทุกวันเลยเหรอ
ค่ะแต่ว่าวันอยู่คือรู้ว่ามีวันพระใหญ่
ทุกวัน วันพระอ่า
เอ่อ
อ๋อหยุดวันพระใหญ่
เข้าเข้าพรรษาออกพรรษาต้องไปไหว้อยู่แล้วค่ะ
อ่าเขาจะเข้าวัด
อ๋อโอ้โหน่ารักมาก
ครับ
เจ๊หัวถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีจริงๆครับเวลาแกทำบะหมี่ก็จะเปิดบทสวดมนต์ไปด้วยทุกครั้งและสำหรับบะหมี่ของชาวบ้านอย่างนั้นนิยมที่จะทำเส้นสดๆไว้รับประทานเองเนื้อสัตว์ก็มีการถนอมไว้กินเองเรียกกันว่าเนื้อน้ำค้างบ้างก็เอามาทำเป็นไส้อั่วเก็บไว้ได้นานๆไม่รอช้าแล้วครับไปชิมกันเลย เออต้องลองชิมดูก่อน รสชาติเนื้อแท้ของเขา
คือส่วนใหญ่ประเภทนี้จะจะไม่ได้ปรุงละก็จะมาเพิ่มในเรื่องของพริกกับน้ำตาลส้มอะไรพวกนี้ครับครับ
อ๋อ เหนียวนุ่ม
ครับ
มันทำไมแบบเหมือนกับเขาปรุงมาให้อะ ใช่ไหมฮะเหมือนกับเขาใส่
ใช่ครับ
เหมือนมีซีอิ๊วไหม
เขาเขาปรุงแล้วครับเขาเขาเขาหยอดให้แล้วครับตรงนั้นครับ
อืม เออใช่จริงๆเลยท่านผู้ชมครับแทบจะไม่ต้องปรุงเลยครับ
นอก นอกจากว่าเราต้องการความเผ็ดอะไรเขาก็เพิ่มเข้าไปได้ครับ
เออ อืม แล้วก็มี ไม่มีถั่วงอกนะมีมีกะหล่ำปีใช่ไหม
กะหล่ำครับ
กะหล่ำปีซอยนิดนึงอันนี้เป็นแบบหมู
ครับผม
หมูแดงเหรอฮะ
หมูแดง แล้วก็หั่น
อืม
ครับผม
อร่อยเลยฮะ และในช่วงหน้าเราจะพาไปที่ร้านมุสลิมบ้างครับจะไปทำเมนูเกี๊ยวซ่ายูนนานและจะไปทดลองห่อเกี๊ยวกันดูด้วยครับ